อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> มาโปรโมทร้านอะไรเหรอคะ มีใครบางคนอยากคุยกับคุณ คุณเข้าใจเขาผิด อ๋อ นี่ ตรงจ้างคุณมาใช่ไหมอ่ะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะว่า ไม่อยากคุยด้วยหรอก
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จา ทำฝืนบังคับทำดื้อดึงเพราะใครหรือจึงบึ้งตึงบอกมา ปวดหัวหรือว่าปวดหลัง กินยาหรือยังนะกันดา ปวดแขนหรือว่าปวดขาถามไปถามมาเธอตอบว่ากุ้มใจ ก็เพราะเป็นห่วงเป็นใยไอ้เราใครๆก็คนรู้จักกันใครเขาคมเหงหรือกีดกันเธอก็ไม่ยอมว่าเธอกุ้มใจ คำถามถามไปกี่คำ คำก็ตอบว่ากุ้มใจ คนถามก็ชักจะหวั่นไหวถามมาถามไปก็กุ้มใจเสียเอง
ตรง
หมวย ยกโทษให้ตรงนะ
ก็ได้
มาแล้วใส่หน้ากากไม่ดีอ่ะ
หมวยมาแล้ว คือคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ซันหน้ากากลิงมันหายไปครับ
เข้าไง เอาอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โหตาย
เอา โอ้โหเอาไปถือทำไมไม่ได้ถือเลยมันวางอยู่ตรงนู้น
เราไม่ต้องพูดมากเลย
เอาตรงไหม
ช่วยกันช่วยเร็วเร็ว
เห็นยังเห็นยัง โอ้ยนี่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 
ไปไปเราไปซ่อนไปซ่อน
ไปไหน
ไปซ่อนตัวด้วย
ไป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 อ้าว แล้ว อุ้ย
มาแจกโบรชัวร์เหรอคะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ลูกแกทำอะไรแกวะ ไม่รู้เหมือนกันนะสิเฮ้ย เฮ้ยเปิดเพลงเลย เปิดเพลง เบาๆสิ
ไม่รู้ไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง ทำตือทำมัดทำดื้อดื้อใครหรือตัวบึ้งตึงบอกมา ปวดหัวหรือว่าปวดหลัง
อะไรคะ อะไรคะ
กินยาหรือยังละการดา ปวดแขน
โอ้ยโอ้ยไปไหนแล้ว
เอามาค่ะโอ้พอดีนะคะลิงลิงโรคจิตค่ะ
ใจเย็นใจเย็นนะประมวล
บอกไม่ได้นะถ้ามวยรู้นะมวยมันจะโมโหมากกว่านี้
เออ
โอ้ย
เฮ้ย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  ทำไมมันคันอย่างเงี้ย
หมวย
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ลิงโรคจิต
เอา
เฮ้ย ตรง
ตรงเอง
เสียงเปลี่ยนเลยอะป๊อก
ร้อน
เออ ตรงทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นั่นดิทำไมไม่ทำตามแผนนะตรง
แผนอะไรคะ นี่ทุกคนวางแผนแกล้งหมวยเหรอคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยไม่ได้แกล้งหรอกคือแผนนะให้ตรงเนี่ยปลอมตัวเป็นลิงน้อยอ่ะเพื่อมาง้อหมวยหมวยจะได้ใจอ่อนไง
เออทำไมมันคันอย่างนี้คะ
ต้องคันอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ตั้งแต่วัวเอาไอ้หัวลิงนี่มาใส่อะครับมันคันตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับ
หัวลิงไหนอ่ะ
นี่ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ย
เฮ้ย หลังมดแดง
ตายแล้วฮะ อาหมวยอาหมวย คือว่าเรื่องอย่าโกรธอาตองนะเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ให้อาจารย์ปลอมตัวเป็นหมอมาทำนายให้เลิกกับอาตองเป็นแฟนกันนะมันเกิดจากความคิดของพระเอง
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะป้าเดี๋ยวหมวยไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะ
เฮ้ยหมวยหมวยหมวย คือแล้ว อุ้ยแล้วหมวยเข้าใจใช่ไหมว่าตรงไม่ได้เร่งรัดอะไรหมวยเลยอะ
จ้าจ้าจ้าเข้าใจเฮ้ย
เออหมวยเดี๋ยว คือเฮ้ย แล้วคือแล้วถ้าหมวยเข้าใจตรงแล้วหมวยจะเดินหนีตรงทำไมเนี่ย
ฮะคือหมวยไม่ได้จะหนีคือเออคือหมวยคันนะขอไปอาบน้ำที่บ้านก่อนนะ
เอ้า
ไว้ค่อยคุยกันนะเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย โอ้ยหมวย
อาตองต้องตามไปแล้วนี่ ป้าดูแล้วนะดูลักษณะอาหมวยเนี่ย คงเข้าใจเรื่องมากขึ้นแล้วล่ะ
แต่เท่าที่ผมฟังนี่เหมือนน้องหมวยเขาจะพูดตัดบทเพื่อที่จะกลับบ้านไปอาบน้ำนะครับ
ตรง นี่ไง อาหมวยเข้าใจลือแล้วใช่ไหม
เออเออ นี่ไอ้หวด อาหมวยจะเข้าใจตรงหรือเปล่าฉันไม่รู้นะ แต่หมาไอ้หมวยน่ะ ฉันว่าไม่เข้าใจตรงอ่ะ
เนี่ย อีกแล้วเหรอตรง
ครับ อ๋อ คือตอนนี้อาการของหมวยก็ หนักเหมือนกันครับป้าเพราะว่า แพ้พิษมดแดงแล้วก็มีไข้ด้วยครับ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยววัวขอตัวเข้าไปทำแผลก่อนนะครับ
ได้ยากินยัง
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ไปไปไปกินอยู่กันยายาเขียวอ่ะยาเขียว